ต่อกันที่คดีสำคัญนะครับที่สังคมยังคงจับตาแล้วก็เฝ้ารอดูนะครับคุณผู้ชมก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับหลังจากที่รองโจ๊กให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับโดยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็พยายามในการกู้ภาพจากเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งมันมีกล้องวงจรปิดทั้งหมด 15 ตัว ตอนนี้รองโจ๊กนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่าสามารถกู้ได้แล้วประมาณ 13 ตัวนะครับโดยภาพเนี่ยสมบูรณ์แบบ 100% เห็นนาทีวิ่งหนีแตกกระเจิงด้วยนะครับหลังจากหน่องท่าผาได้ก่อเหตุยิงสารวัตรแบงค์เสียชีวิตหลังจากนี้ก็จะมีการเร่งวิเคราะห์ภาพเทียบเคียงกับแผนนะครับที่มีการจำลองเหตุการณ์สอบคู่ขนานกับการตรวจสอบการฮั้วประมูลด้วยครับ คดียิงตำรวจทางหลวงบ้านกำนันนกนะครับในวันนี้ก็คือ 14 กันยายนมีความคืบหน้าโดยพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจหรือสพฐ.นะครับพร้อมทีมพิสูจน์หลักฐานได้นำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดเหตุการณ์ภายในสำนักงานบ้านกำนันนกหรือว่านายประวีณจันทร์คล้ายวันเกิดเหตุยิงสารวัตรแบงค์สังกัดตำรวจทางหลวงเสียชีวิตมาส่งมอบให้กับคณะทำงานชุดคลี่คลายคดีที่ตำรวจภูธรภาค 7 โดยพนักงานสอบสวนได้มีการเปิดดูภาพที่บันทึกเอาไว้พร้อมกันแล้วก็ชุดคลี่คลายคดีต่างก็เร่งวิเคราะห์ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเปิดภาพวงจรปิดเทียบเคียงกับแผนที่จำลองเหตุการณ์นั่นเองครับเนี่ยฮะก็เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่นะครับทั้งสพฐ.เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องหลังจากที่กู้เซิร์ฟเวอร์ได้นี่นะครับคุณผู้ชมก็ มามุงดูกันแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่ารองโจ๊กเนี่ยท่านเปิดเผยว่าสามารถกู้ภาพจากกล้องวงจรปิดได้แล้ว 13 ตัวจากทั้งหมด 15 ตัวโดยภาพที่กู้ได้มีความสมบูรณ์ 100% ส่วนที่เหลืออีก 2 ตัวน่าจะกู้ภาพได้ในช่วงค่ำของวันนี้ซึ่งทางพนักงานสืบสวนสอบสวนได้รับภาพแล้วและตอนนี้กำลังเปิดดูเพื่อที่จะวิเคราะห์เหตุการณ์และจะมีการแถลงความคืบหน้าของคดีในช่วงค่ำน่าจะสักประมาณ 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มของคืนนี้นั่นเองตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
6 โมงทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มน่าจะนับถอยหลังประมาณอีกไม่เกิน
อืม
3 ชั่วโมงนะครับน่าจะได้ติดตามรับฟังการแถลงจากรองโจ๊กแล้วก็ทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงเราน่าจะได้มีโอกาสในการเห็นภาพบางส่วนเพราะว่าอาจจะไม่สามารถให้ดูได้ทั้งหมด
ค่ะ
1 ก็คือภาพมันน่าจะเยอะมากๆ
อืม
กล้อง 15 ตัวนี่นะครับแล้วก็
ค่ะ
2 ก็คือมันอาจจะมีผลต่อรูปคดีได้ก็อาจจะดูได้ในบางส่วนนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
โดย 15 ตัวนะครับ 13 ตัวเนี่ยจะเป็นบริเวณจัดงาน ส่วนที่เหลืออีก 2 ตัวนะครับจะเป็นภาพที่เห็นพฤติการของบุคคลที่อยู่ภายในงานหลังจากที่เกิดเหตุ ซึ่งก็มีการระบุนะครับว่าวิ่งหนีแตกกระเจิงขณะเกิดเหตุ บางส่วนหมอบลงใต้โต๊ะก็มีเช่นเดียวกัน อันนี้ถือว่าน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ทั้งนี้มีรายงานว่าจำนวนคนที่อยู่ภายในงานเนี่ยมีมากกว่า 57 คน แล้วก็มีรถอย่างน้อย 8 คัน โดยภาพที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือการวิ่งแตกตื่นของคนในงาน หลังจากที่หน่องท่าผา มือปืนหรือว่าลูกน้องของกำนันนก ยิงสารวัตรแบงค์และกำลังพยายามมองหาจุดที่คนร้ายลั่นไกใส่สารวัตรแบงค์นั่นเองครับ สำหรับการตรวจสอบกรณีการฮั้วประมูลนะครับ หลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นและยึดเอกสารมาตรวจสอบ ล่าสุดก็มีการตั้งคณะทำงานร่วมกับกรมบัญชีกลาง กรมสรรพากร สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ในส่วนของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือปปง.สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.และสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.นะครับ ได้มีการร่วมกันตรวจเส้นทางทางการเงิน แล้วก็แยกแยะระหว่างเงินถูกต้องกับเงินที่ไม่ถูกต้องออกจากกัน ซึ่งก็เป็นการบูรณาการทีมตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของการประมูลทั้งหมดนั่นเองครับ เรื่องของเงินเงินทองทอง เรื่องของการฮั้วประมูล คือน่าจะรอดยากนะ ที่บอกว่ารอดยากเพราะว่ามันมีหลายหน่วยงานมาบูรณาการร่วมกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสตง.แล้วก็บรรดาหน่วยงานตระกูลปต่างๆ ทั้งปปง.ปปท.และปปช.ด้วยคุณแนน
อืม
คือเยอะจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจจะต้องรอติดตามหลังจากนี้อีกครั้งต่อไปครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็มาเรียนประสานกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับในเรื่องของการตรวจในเรื่องของการประมูลต่างๆนะครับนะก็ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วผมก็วนอยู่แถวนี้แหละนะตั้งแต่ช่วงเช้าก็เรียนประสานกับทั้งกรมสรรพากรนะทั้งท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางนะเพื่อจะขอข้อมูลทั้งหมดเพราะว่าในเรื่องของการตรวจเรื่องการประมูลต่างๆเรื่องการฮั้วไม่ฮั้วต่างๆเนี่ยเราก็ต้องอาศัยข้อมูลของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจจะไปทำหน่วยเดียวเป็นไปไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อวานจากการตรวจยึดเอกสารมาทั้งหมดนะฮะวันนี้เราก็ตั้งคณะทำงานร่วมกันนะระหว่าง กรมสรรพากรนะกรมบัญชีกลางนะแล้วก็สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะครับนะเพื่อไล่เรียง ส่วนไหนถูกส่วนไหนผิดนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เส้นทางการเงินสำนักงานปปงนะครับปปทและปปชนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นการบูรณาการร่วมกันทั้งหมดนะเนื่องจากเอกสารต่างๆมีปริมาณเยอะนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัย ในแต่ละส่วนที่รับผิดชอบนะครับเช่น เงินถูกต้องเงินถูกต้องทรัพย์ถูกต้องทรัพย์ไม่ถูกต้องเงินไม่ถูกต้องนะครับส่วนนี้ก็ต้องดูว่า ในส่วนของปปง ว่าจะเป็นความผิดในส่วนไหนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมเดินทางมาเรียนประสานกับท่านผู้ว่า สตงนะครับก็เป็นเรื่องของการตรวจเรื่องของ การบูรณาการทีมการตรวจในเรื่องของ การประมูลต่างๆทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการบูรณาการร่วมกันนะครับนะส่วนในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยตอนนี้เราเพิ่งรับมาเมื่อสักครู่นี้นะจากสำนักงานเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์กำลังเอาไปที่ภาค 7เพื่อจะไป วิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดร่วมกันนะทั้งพนักงานสืบสวนพนักงานสอบสวนนะครับตามกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนภาพต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้เอาอย่างนี้นะครับกล้องทั้งหมดมี15ตัวนะครับวันนี้เรากู้มาได้ทั้งหมด13ตัวนะเหลืออีก2ตัวนะอีก2ตัวเนี่ยพรุ่งนี้ถึงจะทราบนะว่าสามารถจะกู้มาได้หรือเปล่านะครับแต่ภาพใหญ่วันนี้13ตัวเรากู้มาได้หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะเปิดในช่วงบ่ายเนี่ยนะเพื่อจะให้ทีมสืบสวนสอบสวนดูเนี่ยในทั้งหมด13ตัวนะครับแล้วผมก็จะแถลงให้ทราบในช่วงค่ำนะฮะประมาณสัก2 ทุ่มแล้วกันนะเพื่อจะให้ทีมทำงานเขาได้ทำงานหน่อยนะครับนะเพราะว่าก็เพิ่งรับมาเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะครับนะฮะ
13 ตัวนี่มีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนคะกี่เปอร์เซ็นต์
ก็13ตัวก็ 100% เต็มนะฮะใน13ตัวเนี่ย100% เต็มนะครับส่วนอีก2ตัวก็เดี๋ยวกำลังดำเนินการอยู่ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้นะครับ
13 ตัวนี่คือตัวที่อยู่ในงานกับบ้านด้วยใช่ไหม
ก็ในงานทั้งหมดนะครับก็ในงานทั้งหมดในบ้านทั้งหมดแต่เดี๋ยวไปดูว่า มีอะไรบ้างใครอยู่ไหนบ้างยังไงบ้างเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับ
สองตัวที่ยังกู้ไม่ได้นี่เป็นกล้องที่อยู่บริเวณไหน
ผมจำไม่ได้ไม่ใช่ผมไม่มีข้อมูลส่วนนี้เดี๋ยวขอไปดูนิดหนึ่งนะเพราะยังไม่ได้เห็นเลยนะฮะนะ
มีบางเหตุ
ก็ถ้าที่ฟังเบื้องต้นนะครับจากการรายงานก็บอกว่า ตอนเกิดเหตุก็แตกกระเจิงก็วิ่งหนีกันหมดนะครับก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วผมแถลงให้ฟังในตอนช่วงค่ำแล้วกันนะครับนะเพื่อจะให้ชัดเจนถ้าพูดตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับนะครับเดี๋ยวพูดไม่ถูกนะ
ครับ
ไม่ก็ตอนนี้13กล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเรารับมาแล้วก็ที่เหลือก็ต้องไปทำต่อนะฮะก็พรุ่งนี้ถึงจะทราบก็จะใช้เวลาประมาณสัก10 ชั่วโมงนะครับนะตอนนี้กำลังเร่งทำกันอยู่นะครับนะ
หมายความว่าพอภาพชัดเจนมันก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นถ้า
ใช่ใช่ใช่
ต้อง
ใช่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 ก็เหมือนที่ผมเรียนว่าถ้า ก็จะเห็นนะครับว่าใครทำอะไรใครให้การเท็จใครให้การถูกต้องแล้วใคร ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มันจะเห็นทั้งหมดนะครับนะเดี๋ยวเมื่อออกมาแล้วก็จะรู้แหละนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวรอเวลานิดนึงนะฮะ
อีกสองตัวที่ยังกู้ไม่ได้เป็นเพราะอะไรอะ
อ๋อมันเป็นข้อมูลที่มันยังกู้มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้การกู้มันต้องใช้เวลาวันนี้เราเร่งมากแล้วนะฮะการที่ได้มา13ตัวภายใน2วันเนี่ยถือว่าเร็วมากนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เหลือ2ตัวก็เป็นจุดเกิดเหตุแล้วกันนะเป็นจุดเกิดเหตุทั้งหมดนะครับนะ ตอนนี้ยังไม่ได้อ่านละเอียดนะแต่นี้เพราะนั้นในเอกสารที่จะอ่านละเอียดก็ต้องนี่ต้องมาที่นี่นะต้องเอาทีมไปอ่านนะครับนะส่วนตำรวจก็ทำเรื่องสืบสวนสอบสวนนะส่วนปปชก็ปปงทำเรื่อง เงินที่ผิดกฎหมายนะส่วนสำนักงานอธิบดีก็ต้องไปดูเรื่องรายละเอียดของการประมูลนะครับนะเดี๋ยวต้องทำร่วมกัน
จากข้อมูลที่
นะ
DSI เปิดเผยมาเหมือนมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็มีโครงการร่วมกันกับกำนันนกด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลยนะ ไม่รู้มีองค์การร่วมผมไม่ทราบเลย นะผมไม่เห็นเดี๋ยวต้องไปดูเพราะว่ายังไม่ได้ดูทั้งหมดเลยเพราะเมื่อคืนยึดมาก็ดึกแล้วนะครับนะ คืออย่างนี้นะครับอะไรก็ตามเนี่ยไม่ว่า จะทำบริษัทไหนก็ตามจะประมูลงานไหนก็ตามถ้าเป็นการผู้ประมูลนะครับ เป็นการเลี่ยงภาษีมันก็ผิดหมดนะครับนะมันก็ต้องใช้มาตรฐานเดียวกันวันนี้เราเลือกปฏิบัติไม่ได้นะครับนะ ตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะเราเพิ่งได้เอกสารมาเมื่อวานนี้เองนะ ก็กำลังตรวจสอบอยู่ตอนนี้นะเพราะว่าต้องไปตรวจสอบว่าใช้ก่อเหตุที่ไหนบ้างนะครับนะเดี๋ยวต้องขอเวลาก็อันนี้ก็เป็นความผิดปกตินะครับบริษัทคู่เทียบต่างๆก็เป็นความผิดปกติแต่ว่าความผิดปกติเราต้องดูให้ละเอียดนะเพื่อจะให้ความเป็นธรรมทุกส่วนนะครับคือไม่ต้องห่วงถ้าผิดก็ดำเนินคดีนะครับนะแต่ว่าการจะไปดูผิดไม่ผิดเนี่ยมันต้องอาศัยหลายหน่วยงานดูนะเช่นกรมสรรพากรกรมบัญชีกลางเนี่ยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินตำรวจจะไปเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเป็นไปไม่ได้นะครับนะก็ต้องมาเรียนประสานเพื่อขอความร่วมมือนะครับ นะไม่ก็ทุกจุดก็ เป็นพยานฐานทั้งหมดเพราะว่าศาลออกหมายค้นอยู่นะครับก็เป็นจุดที่มีความสำคัญที่สุดนะครับนะแต่ละเอียดมากกว่านั้นเดี๋ยวต้องขอเวลาในการทำงานนะครับนะ อ๋อไม่เราไปต่อรองกันไม่ได้นะเพราะเราสอบไปแล้วก็ต้องสอบไปเลยนะทำให้การเขาถือว่าเป็นพยานเอกสารพยานบอกเล่าพยานในสำนวนนะครับเราจะไม่ใช้การต่อรองนะ ก็ต้องว่าไปตามปกตินะคือเมื่อพบกล้องก็ต้องดูกล้องถ้ากล้องไม่ตรงก็ต้องดำเนินคดีไปนั่นเองนะครับก็ทำง่ายๆนะครับทำตรงๆนะครับนะตอนนี้ยังตอบไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ดูละเอียดนะเพราะมันต้องให้หลายส่วนดูเนี่ยทั้งกรมบัญชีกลาง สำนักงานผู้ตรวจเงินแผ่นดินเดี๋ยวต้องตั้งคณะทำงานร่วมกันนะครับนะ
แล้วจะมีการให้ทาง DSI เข้ามาร่วมด้วยไหมครับเพราะเห็น
ร่วมด้วย ทางมีทั้ง DSI ทั้งปปชและปปทนะปมด้วยก็หลายหน่วยก็ต้อง มาดูว่า ในแต่ละหน่วยรับผิดชอบในแต่ละกฎหมายนะผิดกฎหมายตรงไหนของหน่วยไหนก็ต้องมา กล่าวหาที่ตำรวจเป็นผู้ดำเนินคดีนะครับ